สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นทีมงาน กลุ่ม The Ham Trip นะครับ
เสื้อแขนยาว
นัดมาทานข้าวกันที่วนิดาฟาร์ม
ดีแล้วล่ะ
ดรโยดรโย ไปพจน์เพชรสุพรรณนะครับวันนี้
ข้าวครับ เชิญด้านบนได้เลยครับ เป็นได้ เป็นเลยนะ
เก็บที่ไหนครับ ร้านค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ พื้นที่ของ ทางร้านเห็น คุณมโนชแจ้งว่า 70 ไร่นะครับ ครับ วันนี้สมิงฉุนชวนชิมจะพา เพื่อนกลุ่มเดอะแฮม มาชิม
วนิดาฟาร์ม
ร้านอะไรนะครับชื่อนี้
วนิดาฟาร์มค่ะ
วนิดาฟาร์มอยู่ที่จังหวัด
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนะโอเควันนี้คุณ
ค่ะ
ตุ๊กตากับคุณมโนช พามาสวยงามมากเลย ร่มรื่นบรรยากาศ ขอทราบชื่อเจ้าของร้านนิดนึงครับ
อ๋ออันนี้เป็นลูกสะใภ้นะคะชื่อเก๋ค่ะเจ้าของร้านชื่อวะคุณวานิดา
อ๋อเป็นลูกสะใภ้ ชื่อ อ๋อ
ก็เลยที่นี่ก็เลยชื่อวานิดาฟาร์ม
ครับ
ค่ะ
ปกติแขกจะเยอะวันไหนครับเนี่ย
ก็จริงๆก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์แต่ว่าหลังปีใหม่มานี่ก็เหมือนลดลงอะค่ะ
อือฮึช่วงโควิดมีผลกระทบมั้งไหม
มีค่ะของเราเปิดมาจริงๆเปิดมา2 ปีแต่ปิดไปทั้งหมด4 รอบแล้วค่ะ
<laughs>
ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะลองชิม ฝีมือดูนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดอร่อยเดี๋ยวสมิงฉุนชวนชิมเอาไปลงให้
โอเคขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่อร่อยไม่ลงนะครับแจ้งให้ทราบก่อน
<laughs> ได้เลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ บ่อ
เมื่อกี้ยังคั่ว ค่ะแต่ว่าเราขายเป็นตัวเพราะมันตัวใหญ่ตัวละ 450
ไม่แต่กุ้งมันกินบ่อยแล้วอะอยากกินปูบ้างอะ
โอเค
ก็อยากกินปูเอาปูทะเลไข่
ได้ค่ะ ค่ะ
โลนึงนะคะ
นึ่ง โลได้กี่ตัวสองตัว
สามตัวค่ะ
สามตัวโอเคเอาตัวเอาโลนึงก่อนเอาโลงก่อนประมาณสามตัว แล้วก็ไอ้หอยอะไรนะ
ตัวก็แย่งกันหอยหลอด
หอยหลง หอยหลงกวน
หอยหลอดมีป่ะลูก
ใช่ตัวมันก็ตัวใหญ่กินเป็นโลเลยเคยกินคนละตัว
หอยหลงกวน อะไรนะ
หอยหลอดผัดฉา
เอา
หอยหลอด
เอาเหรอ
เอาหอยหลอดผัดฉ่า
เอาหอยหลอด
ต้องกิน อืม
ไอ้อะไรนะปูหลน
ถูกใจไหมครับท่านอรรถวุฒิ
ถูกใจครับถูกใจครับ ยังไม่ได้กินเลยครับถูกใจแล้วครับ
เอาหอย
บรรยากาศถูกใจเลยนะ
ถูกใจเมนู
หอยผู้อบแล้วกันหอย
ทอดน้ำปลาแล้วก็ปลากระพงเป็นนึ่งมะนาวก็ได้
เอา
เออ
เขาอยาก
ค่ะ
เอาอะไรนะ
จะได้ทานได้ทั้งสองอย่างสองคน
ปลาทูบางกี่ตัวนี่ใหญ่สองตัวนะ
มาปลาทูประจันประมาณ6 ตัว
ห้า
เอาปลาทูเป็นอะไรนะ
ทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาปลากระพงเป็นนึ่งมะนาว
อ๋อปลาทูทอดน้ำปลา
เออ
ปลาทูก็8 ตัวโลฮะ ที่นี่มาตรฐาน
ตอนนี้ ตอนนี้8อย่าง
เอางั้นก่อนเอาแค่นั้นก่อนเอาข้า
พอก่อน ข้าวโถนึงเราเป็นข้าวผัดปู
โถ ไม่เอาข้าวเปล่า
หนูจ๋า
เอาข้าว
ข้าวเปล่า
น้ำเป๊ปซี่
เปล่า
ข้าวเปล่ากินนะ
ไข่เนี่ยน่ะ
อันนี้เป็นปูไข่
ตัวเมีย
เป็นทุกตัวนะครับที่นี่
ไม่มี
นี่ประมาณไซส์นี้ประมาณกี่ตัวโลเนี่ย
จะประมาณ
สามตัวโลกว่า
3 ตัวโลกว่าใช่3 ตัวโลกว่า
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเป็นซุ้มๆนะครับของที่นั่งลูกค้า กลางคืนน่าจะสวยเพราะเห็นมีไฟติดไว้ที่ต้นไม้ นี่ก็เป็นชิงช้านะครับไปนั่งเล่นถ่ายรูปได้ นี่ก็จะเป็นกลุ่มเดอะแฮมนะครับ วันนี้สมิงฉุนชวนชิมก็พาเพื่อนกลุ่มเดอะแฮมมา
ตายไปก่อนเดี๋ยว
ไม่แกบอกว่าไปบ้านไอต้องมีอย่างน้อย800-900ใช่ไหม มาที่นี่50 บาทเลย
อืม
หมดยังหมดได้เอา
เอาออกมาออกเลยดิ
ฉันถ่ายไปงั้นเองอ่ะเพราะเดี๋ยวฉันรู้ว่าเดี๋
ตอนนี้ก็จะเริ่มมีอาการเริ่มเถียงกันแล้วฮะ
ยวสมิงฉุนก็ต้องไอ้นี่
อีกคนก็จะถ่ายอีกคนก็จะกิน
ชิมยังพี่แกงเป็นไง
อันนี้ก็คือ
เครื่องเคียง
หอยหลงอวนนะครับ
หอยหลงอวน
หอยหลงอวน แก้มกับ
ถ้ามีขนมปังจิ้มเนี่ย
ขนมปัง
คุณไม่มาถ่ายผมตรงนี้หน่อย
น้ำมันจะเหมือนน้ำหมูสะเต๊ะ
ให้กับน้องเขาเดินบ่อย ยำชักค่ะ
นี่ ยังจะ
ยำชักขา
ยำเลย จริงๆก็เอาไปกินกับแกง
กลัวว่าจะกิน
โอ้ย
แค่อย่างเดียวแล้วมันจะ
แล้วข้าวกันอีกก็เปล่าเนี่ย
ลืมไปว่ามีปูนึ่งด้วยผู้ดีมากไม่ได้ละขอ มือ
No no no
ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการตูดกระดกกันเป็นแถวแล้วนะครับ
ก้นก้น
อ๋อก้นกระดกก้นกระดก
ย้ายไปแล้ว
โอเคนะครับนี่ก็เป็น
หมดแล้ว
อย่าง
ไหลแล้ว
อันนี้ก็เป็นปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับ ให้มาดูแลเอง อร่อยฮะถ้าทานจะอร่อยเนี่ยล้นหม้อเลยเนี่ย อ่ะเชิญนะครับเชิญครับ
ปลาตัวใหญ่กว่าหม้อ
โอเคครับเชิญเลยเชิญเลย
ระวังนะพี่ต่อไปที่ พวกคุณต่อย
เออเขาไม่ได้ที่ตักมาให้
อ๋อร้านนี้ได้ออกครัวคุณต่อยไปแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อถ้างั้นก็ต้องการันตีโดยครัวคุณต๋อยอยู่แล้วที่
อ๋อเนี่ยที่ตักอยู่นั่น
รู้
เนี่ย
ครับผม
แล้ว
ไม่เป็นไรครับวันนี้เรามีอาจารย์ต่อยมาด้วยฮะ
ที่ตัก
วันนี้อาจารย์ต่อยก็
กำลังทำเที่ยง
ไอ้ระวัง
อ่า เขาสมิงฉุนชวนชิมฮะ ครัวครูต่อยนี่ หาอร่อยยากนะอันนี้เป็นไงบ้างครับใช้ได้ไหม อ้าวยกนิ้วโป้งเลยผ่านครับผ่าน
เปล่าที่ยศพวกนี้โกรธ
<laughs> โอเคแสดงว่าอร่อยนะฮะนานๆจะ ครูต่อยจะบอกว่าอร่อยสักครั้ง
อันไม่เอานะ
ยกออกไปยกออกไปเอาหัววางขุนหลบกัน
ซื้อที่ไหนในเว็บเหรอ
อืมอืม
ได้เลย
เพราะที่บ้านจะไปไล่นกพิราบ
อืม โอเครู้
นั่นแหละได้ดีนั่นแหละ
มันที่ใส่เสื้อผ้า
มันจะมีคนสั่งไข่เจียวพวกนี้นะ
แล้วก็กินไข่เจียวปูจะได้ไม่ต้องไปกินข้าวไฟไง
อืมเอาไปผันเจียว
ปลาไฟ มิชลินน่ะเหรอ
มิชลิน
อือหือ ซื้อปูไปเอง
1,000 กว่าบาท
1,200
บอกเอามาสองถ้วยก็ได้
เออน่ากินดีนะ
ปลาทูสด
ใช่ปลาทูสดเขามาทอด
ที่นี่ต้อง
น้ำปลา
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ
เยอะ
เริ่มนั่งคุยกัน
แถ
เมาท์มอย
วนี้ก็ยังดียังมีช่างไม้นะแถวบ้าน
ครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ยครับ
ชื่อเต้ยเนาะ
ครับผม
ดูแลในเรื่องของการตกปลาที่วนิดาฟาร์มนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับ
เออค่าตกประมาณ200 บาทครับแล้วก็ค่า คันพวกนี้ครับ200 บาท
ต่ออะไรครับ
ก็
ถึงว่าตกได้ทั้งวันไหม200
เออได้ทั้งวันครับพี่แต่ว่าบ้านพักได้ประมาณ24
ได้ทั้งวันเลย
ชั่วโมง
อ๋อครับแล้วก็แล้วปลาที่ได้มานี่คิดอะไรยังไงฮะ
เออได้ออกได้หมดครับ
ออกได้หมดเลยเหรอครับอ๋อหมายถึงว่าเราเสียเงิน300นี่เรา
ใช่ครับ ตกได้หมดเลย
ตกได้เท่าไหร่ได้เอากลับได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ดีจัง ลูกค้าเยอะไหมครับ
เยอะครับวันนี้
ส่วนใหญ่นี่ลูกค้าจะมากันวันไหนบ้างเนี่ยที่เยอะๆหน่อย
เสาร์อาทิตย์ครับผม
เสาร์อาทิตย์เนาะ พอดีวันนี้เรามาวันเสาร์ช่วง 11 โมงนะครับก็ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็เชิญชวนหน่อย มีลูกค้าท่านใดที่ชอบตกปลาที่บ่อปลาในนี้จะเป็นปลาอะไรครับส่วนใหญ่
เออส่วนมากจะเป็นปลากระพงครับผม
ปลากระพง
ใช่ครับแล้วก็
เป็นปลากระพงน้ำเค็ม
ครับแล้วก็ปลาเก๋า
นะครับ ปลาเก๋าเอานี่มีปลาเก๋าด้วย
ปลาเก๋าแล้วก็ปลาสากปลา โนรีปลาสลิดหิน
มีปลาหลายชนิดเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาทะเลเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ไม่แพงนะครับ300 บาทนะครับตกได้ยันยาวเลยนะครับ แล้วก็ใครจะทานอาหารก็มีอาหารให้รองรับด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับครับ
หมอไหม
เก๋า
เก้าเหรอ
เก๋าเก๋า
เอาให้มันดึง
ไหนวะ
อันนั้นมาเอากี่บอกดิ
ปลาเก๋าปลาหมอ
ไอ้เหี้ยมันติดมุมเดียวมันหมดเลย
โหเป็นไง เก๋ามุกเก๋ามุกปลาหมอแหละ
6 โล 7 โล 8
เฮ้ยลุงนุ่มอย่าเพิ่งยกค่ะ
ใช่เบ็ดเขาหมดเลย
เบ็ดผม3 ตัวเลย
นี่เจ้าของอยู่นี่ค่ะ
อ้าวปลดดิ
เฟิร์ส
เดี๋ยว เปิด วางกันวางกันวางกันเอากันแกนะ แกเห็นกิโลเว้ย ปล่อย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  ปล่อยมองตรงนี้ครับคาง
อันนี้เป็นปลาอะไรนะครับ
ปลาหมอทะเลครับ
หมอทะเลน้ำหนักเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ประมาณ6 โล 7
6 โล 7
6 โล 7นะครับตกได้จากบ่อวนิดาฟาร์มนี่นะครับ สดๆเลยนะครับเพิ่งขึ้นมา ขอบคุณครับ